เน็ตไม่แรงตีมได้ไง มี ฮัลโหลฮัลโหล test ฮัลโหล test test โหลโหล test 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 สวัสดีครับ ฮัลโหลฮัลโหล test ไม่เสียงเกมหน่อยใช่ไหม เปิดอันนี้เพิ่มดีกว่า สวัสดีครับ สวัสดีคนทุกท่านครับผม
หาอะไรอยู่เหรอคะ มีทุกอย่างเลยค่ะ
สวัสดีใครก็ไม่รู้
อุ๊ย
มีคนดู
เลือกได้
ไม่มีคนดู ชาดีดาดีดาชาดีดาดาดา ทำอะไรอะลืม
ยินดีต้อนรับจ้า
ยินดีต้อนรับจ้าแถวโอ
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
ไม่ออก แถวโอ ไม่ออก ชาดีดาดีดาชาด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 า มีอันนั้นเหลือไหม วัตถุดิบ เฮ้ยเหลือ10 อันน่ะ โอเค speed เดท speed เดทต้องมาแล้ว
ขอเทพธิดาคุ้มครอง
ชีส
ฉันจะแสดงให้เห็นพลังแห่งความมืด
ก่อน จะไม่ใช้ต้านทานผมอ่ะอยากเปิดก่อนอะไรก่อนดี บล็อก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  สองสอง มันก็เร็วแล้วเนาะ ต้องใช้ ใครบ้างอะ คิด
ขอเทพธิดาคุ้มครอง
โรซี่ เนีย คิดัส ใครตัวฟ้า
แข็งแกร่งที่สุด
น็อกใช่ใช่ใช่จำได้ละ น็อก
ชา
น็อกเฮพีเดี๋ยว ความเร็วตันละ กีดาส
ข้าแข็งแกร่งที่สุด
โรซี่ โอเคงั้นเราต้องหา เขาเป้า บล็อก บล็อกอยู่ไหนขี่บล็อก แล้วก็ ไปตีสักอันหนึ่ง อุ้ยนี่ไง ผมดูจนตีพนาเลย15 ปึ๊บ
คิดไว้อยู่แล้วว่าต้องสำเร็จ
ศูนย์ โอ้ยอย่างนี้เนี่ย
ข้าแข็งแกร่งที่สุด
เขาเป้าบล็อกขี้เร็ว บล็อกขี้เสียหายทุกคนเอาไหนดี ไหนดีดี นี่ดีกว่ามั้ง เอามาทำไมเนี่ยเขาใส่คิดเด็ก บล็อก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  ก็ ไม่ใช่ดิ เขาเป้า ตามบล็อก เอ้ยลืมสั่น ผลเข้าเป้า ตาบล็อก คนดูปะเดี๋ยวผมต้องแชร์ ไม่มีเลย ไม่มีใครดูเลยครับ สวัสดีครับผม สวัสดี ครับ รับอัตราขี่ความเร็ว อยากได้ความเร็ว speed เต็มอะ ความเร็ว8ความเร็ว4มันเข้า เออนี่แหละ บล็อก แล้วก็เป็นเป้ารีบไป รีบไป จ้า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 เอ้ยเอาความเร็ว8เดี๋ยวกัน อันนี้อะไร อ่อนผลเขาเป้าสิบตันพันผลมันสวยอะไม่ค่อยอยากเรียนหรอก รีบไปอย่าเสียดาย เฮ้ย เหลือ12ติดบล็อกไปด้วยนะ ดีดี มีความเร็ว8บล็อกบล็อก เป้าความเร็วเออทำไมเราไม่ใส่อันนี้ ไม่เห็นหรอก เป็นเป้าเสียดีก็ เซเว่นไหน เซเว่นไหน อืมอืม อืมไหนเซเว่นไหน ไล เซเว่นไหนไล ไลไลไลโอเค ไม่ได้ใช่ไหม ความเร็วพีซ ตุ๊บ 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 หมด โจมตีต้านทานผล หมด ไว้ดี เดี๋ยวเพื่อนมาเล่นด้วยดีกว่า เพื่อนจะเล่นไหม อ่าตำนานผลเร็วเร็วเหมือนเดิม เพื่อนเพื่อนโอ เอ้ยขอดูสองครั้ง เอาเอาเอา ไหนอะ นี่ตรงนี้ สวัสดีครับ อ่า ตื้อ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  ตื้อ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  อ้าย ชิง เฮ้ย5,050แล้ว แต่ตอนชนะ73%เลยเหรอถามจริง อันดับเท่าไหร่โอ้โหอันดับ5,050เฮ้ยไม่ใช่แต้มนี่หว่าเอาเราอันดับเท่าไหร่อะ อันดับเท่าไหร่บอกหน่อยสิดูไหน ไม่ใช่ ติดปะ <laughs> ดูตรงไหนอะ ตึงตึงตึง ชิกะตึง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  ไหนดูซิ เฮ้ย กดช้าเกิน จะหลับไปแล้ว นึกออกแล้ว
เฮ้ย
ทำไมกระตุก
ด้วยศรัทธาแห่งแสง
เออปรับเป็นเดทเพิ่มได้ไหมอะอ๋อลืมไปว่าลืมไปจะชาร์จไปด้วยว่า ชาร์จไปเป็นละ ปุ้งหมดตี้
ข้าจะสยบความชั่วร้าย
ว้า แข็งคืน
จงสัมผัส ถึงความห่างชั้น
นี่ตีธรรมดา แข็งไปสิ ก็หิว เออฟักไม่เป็นไร
จงยอมรับ
เด้งเกิน เด้งทำไมไม่มีใครติดเดท
ตวัดดาบสยบวายุ
เอาแล้วพีโอ
ยา
แข็งไปอีกสักชุดหนึ่ง แข็งเออ แข็งสว่างทั้งปวง เดทไป
ความชั่วจะต้องสูญสลายด้วยดาบแห่งการลงทัณฑ์
นั่นแหละปุ้มติดตัวเดียว แล้วลิงสตันไป เรียบร้อย ตั้งโล่
ช่วยเหลือทุกคน
อืม
ด้วยแสง
ไม่ตาย
มิด
อ่ะโดนแช่ แช่มาแช่กลับไม่กง นี่ ไปปลุกเขาอีก ไม่มี skill ใช้โอ้ยตายแล้ว เอายังยังยัง รอบที่สองครับหายหมดตี้ อืม สวยๆเลย ตั้งโล เอาอ้างโล แข็งเหรอไม่แข็งเอาเรื่อง
ประตูแห่งการคืนชีพ
หิวหิว กีดานนี่เป็น โปรเจกต์เคที่บางบาง โอ้ยตายชุบสอง หล่อเท่หล่อซี่ถ้าสี่หกสวยมาก เพื่อแข็ง
ยา
ชิวๆไป ตา ตาไปอีกรอบ สี่หกสุดยอดเพิ่งทำมา
ฉันจะปก
เฮ้ยดูดีสองชีวิต อ่า กีดัสซัน
ฟาดฟันไปพร้อม
โรซี่เสกเดส แล้วไงต่อ อ่ากีดัสเขาแข่งเราแข่งแล้วไง แข่งแล้วไงอ้าวตายเลย
ของเรามีทุกอย่างให้เลือกสรรเลย
เฮ้ยเฮ้ยเขาไม่มี skill เรารออยู่
ยา
อืม ฮิวไป ค่อยๆเล่น แข็งไม่แข็ง รอดเฮ้ยชนะเอาเรื่องปล่อยยาวเลยทีนี้
รอบนี้ข้าก็ชนะอีกแล้วเหรอเนี่ย
รอบนี้ข้าก็ชนะอีกแล้วตอนนี้ คุณรูบี้สิ ฟาร์ม <laughs> วันหนึ่งได้กันกี่รูบี้เนี่ย แหวนหมดยังอ่ะเอ้ยไม่ใช่กุญแจ6ดาวโผล่มาหน่อยสิไม่เคยโผล่เลย มาต่อดีเนี่ย ติดจิวตีไปแล้ว
ยศจงมีแด่ผู้ที่ต่อสู้อย่างสมท่าผนึกกำลังมั่นคงศัตรูหน้าไหนเราก็เอาชนะ
อืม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  เออถ้าเรา อัปเกรดความอุปกรณ์ที่เป็นความเร็วหมด
เข้ามาสิเข้ามาเลย
มาใส่เดส ป้องกัน คนเข้าเป้า ความเร็ว ไม่มีแล้วไม่ใช่เอ้ยเออมีอันหนึ่งมีอะไรใส่ไว้ก็เสียหาย ดูซิ
มาลองดูกันสักเลยสำเร็จแล้ว
ความเร็ว 8
เชื่อใจกันหน่อยสิ
เดี๋ยวได้ความเร็วแม็กอะ แต่พอได้ปลูกโอ้โห
แล้วว่าต้องสำเร็จ
ไม่สวยเลย แล้วดูโจมตีสิ หมอผี ความเร็วโจมตี หลายชิ้นเลย กดอะไรกดยังไงโอเค ความเร็วทั้งหมด จึ๊บจุดอ่อนไม่เอา ป้องกันเปอร์เซ็นต์เอา คิติคอนไม่เอา เอพีเอา พีเอา โจมตีไม่เอา ขีไม่เอา จุดอ่อนก็ไม่เอาจุดอ่อนก็ไม่เอา จุดอ่อนก็ไม่เอา โจมตีไม่เอา อ่อนไม่เอา ขีไม่เอา ป้องกันเอา ลุย พาไป อ่ะ
มาลองดูกันสักตั้งเยี่ยมเลยสำเร็จแล้ว
ชึ้ ง 3M เองเหรอไม่แพงเท่าไหร่ ไม่ติดเลยสูงสุด12เอง อืม โอเค อะไรต่อดีนี่ ผสม อยากได้เนี่ยอยากได้เนี่ย6ดาวแบบไม่ต้อง
ขอเทพธิดาคุ้มครอง
ใช้ธาตุ เอาเนี่ยไปย่อย3-4ตัวเสียดาย ไม่รู้ว่าต้องใช้ แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราต้องใช้5ดาว นี่ แค่นี้ แค่นี้ เล็กไป 5 ดาว 4 ดาว เฮ้ยเนี่ยเออคิโอคิโอเอา เฟียงเหยียนเอา โอเค ละลายซับก่อน พาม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  พาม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  ปื๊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  เออหมด ไม่มีวัตถุเกตแล้ว โอเคส่งไป จงออกมา ซาบีมารุ เงียบกริบเลยต้องลุ้นไหมเนี่ย ต้องลุ้นไหมเนี่ยฮะ โอ้โห จงออกมาแทโอเมีย ไม่เอาตัวอื่น โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนี้เลทมันแปลกๆวะ คิดไปเองไหมเนี่ย ฟิง โอ้กดอะไรกันวันนี้ ไม่มีแสงไม่มีสีไม่มีเสียงเลย อืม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  เอาหกดาว ไปห้องทดลองมิลคีดีกว่าตื้อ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 
อ้าวหนูทดลองนี่
อ่าเมลคลีเมลคีเมลคลี หกดาวคีโอไปคีโอไป เนฟไปเนฟไป เสี่ยงไป อ่า มีโอกาสได้ตัวอะไรบ้างเนี่ย ไปดูสิ จ้าตัวอะไรก็ได้ สีส้มเออนี่แหละเนี่ย
ไร้ประโยชน์สิ้นดี
ทดลองปะเอาเนี่ยมา หกดาวแล้วไม่ต้องผสม สอง สาม <laughs> จากแหลก สวยเกินไปละ ยา ยา ไอ้ยา ไปสงสารกันเลย ไอ้ยา เฮ้ยเต็มไหมไปยัง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอาห้าตัว ไปสม สีทอง ทองอะอยากได้ทอง ไม่ทอง เปลืองทอง มันเปลืองทองนี่ โอ้โห โอ้โหไม่ดู อ๋อมันเปลืองทองตัวอะไรก็ได้ออกมา เยี่ยม ไหลเลยไหลเป็นน้ำ
ไร้ประโยชน์สิ้นดี
ไหลเป็นน้ำเลยโอ้โห
ไร้ประโยชน์สิ้นดี
พอพอได้ไหมพี่ พอได้ไหม
ฮะ ไร้ประโยชน์สิ้นดี
พอแล้วเออเนี่ยอะไรก็ได้เอามาเถอะ
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย ม่วง ฟ้า ไม่คุ้มเลยอ่ะไม่เอาแล้ว
ได้บทเรียนแล้วหรือยังล่ะ
นี่มันคือการพนันที่มันไม่มีเลทวะเนี่ย โอ้โห อีกตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้ามันไม่รู้จะมาทำเอาตัวนี้ไปทำอะไร เก็บกันนะ เอาไปทำอะไรได้บ้างนอกจาก ดองไว้ในคลัง กับให้มิลคีมาทดลอง เร่งๆอัพเนี่ยผมดาวอยู่ เผื่อจะรุ่งริ่ง รุ่งเรือง เรืองกรุง เรืองกองของเรือง โอ้ โอ้โอ้
เทพธิดาคุ้มครอง
มีเปลี่ยนแล้วนี่หว่าลืม
แกร่งที่สุด
อัตราบล็อก ความเร็ว อ่ะลืมไป ไม่ใช่บล็อกนี้ บล็อกนี้ ผลเข้าเป้าความเร็วเอ้ยอันนี้12โอเคเปลี่ยนเป็นนี้ อันนี้ความเร็ว8แต่คอน อันนี้ดีกว่า หลายก๊อกเลยทำงานทั้งวัน เอ้ย ช่วย ดูมี จะมีเอ้ยอะไรอ่ะมีแสงเพิ่งเห็น ใส่ความสูงเหรอ ดูสิ
ขอเทพธิดาคุ้มครอง
ไม่ได้ซื้อสกินซื้อไม่ทัน
ขอเทพธิดาเทพธิดาเทพธิดาขอเทพธิดาคุ้มครอง
ซื้อได้อยู่ไหม 1,000 รูบี้อยากได้ตัวนี้
ขอเทพธิดาคุ้มครอง
แต่ไม่ซื้อทำไมก็ไม่รู้ อ๋ออยากรอตัวที่สวยกว่านี้ไม่แน่ใจ อืมอืมอืมทำอะไรต่อดี พีพีเดี๋ยวทำก็ไม่มี มีแต่ดูพีพีธรรมดา สมหมดแล้วจบแล้วอ่ะวันเนี้ย หรือลงหอเนี่ย ไม่หอเลยพี่230 312อ่าเห็นแล้วท้อ 50 50 5 300มันต้องใช้เวลากี่วันนี้80อืม ปั้นเนียไปก่อนเดี๋ยวลอง31 อืม 235 5ชั้นเฮ้ย ห้าชั้นเองนี่หว่า โอ้โห แต่ครั้งที่แล้วมันติดเว็บสุดท้ายอะ เอามากี้กันเล่นเลย อืม นี่ไป มันจะรอดไหมเนาะ ถ้าเราเอา กีฬาออก เราเอาเนี่ยใส่ เนี่ย ปั้นเกี่ยวปะ
ขอเทพธิดาคุ้มครอง
มันเป็นท่าสมดุลไงเลยอยากใช้ เนี่ยจะเนี่ยเป็นแบบ เมียจ้า เมียเนี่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 ยเมียหายเอาเดี๋ยวครั้งนี้ว่าลืม โดรนก็ยังไม่ปั้นเลยเดี๋ยวโหลน เฮ้ยเอ้ามีคังงูระอยู่นี่หว่า คังงูระพี่ดำ พอเรามีไปเที่ยวอะไรนะ จู้หลงอู้หลงอะไรจำไม่ได้แล้วเราไม่ได้ใช้แล้วนี่หว่า มีโฮเอาไปผสมได้ไหม ถ้าเรามีโฮไปผสม พี่ดำ จะออกมาเป็นอะไร หรืออืออือว่า หมดก็หมดละหมดเกลี้ยงเลย ง่วงนอนแล้ว
ไม่มีทางพลาด จึงอ้อนวอนแล้วองค์เทพธิดาจะทรงโปรดชี้นำท่าน
กล้าขัดประสงค์จากสวรรค์งั้น
พายุแห่งสงครามกำลังพัดมามีทุกอย่างให้เลือกสรรเลยนะคะ
สงครามกำลังพัดมา
ช่วยเหลือทุกคนด้วยแสงอันมืดมิด
ช่วยเหลือทุกคน
ภาพบนคมดาบสะท้อนในตาของข้าและเจ้า ยา
ชุบไป
ชั่วจะต้องสูญสลายด้วยดาบแห่งการลงโทษ
แตกตายซะ
พบช่องโหว่
เร่งเทิร์นไป
ยา ยา เชื่อ
เร่งเทิร์นไป ไม่เลยฮิวอย่างเดียวเลยทีเรา
เอาไปอาละวาดกันเลยยะ ยะ เฮ้ย ข้าจะจบชีวิตอันไร้ค่าของเจ้า เฮ้ย ว่าจะซ่อนตัวสักได้อย่างนั้นเหรอ ช่วยเหลือทุกคนด้วยแสงอันมืดมิด ฮะ อย่า จัดการเรียบร้อย พบช่องโหว่ อย่า หา เชื่อ ยะ ความพิโรธในนามเทพเจ้าจะลงทันความชั่ว
กล้าขัดประสงค์จากสวรรค์งั้นเหรอ
วันนี้ก็ทำบาปอีกแล้วสินะ
ห้าม อะไรอะ ซาทูไลท์ไหมอ๋อเดี๋ยวดี เดี๋ยว
ข้าจะสยบความชั่ว
เฮียคุณสุดคนเฮีย
ยะ ยา
อืม ไอโยโยโย
ตวัดดังสยบวายุ
ไอโยโย
เฮ้ย จงฟาดฟันไปพร้อมกันข้าจะสยบความชั่วร้าย
ไปแดงดีกว่า
ดังสยบ
ไม่มีอะไรทำแล้วครับ ลิปโป้มาพรุ่งนี้ ในเชิง ปีคุง นานิโน ซามิลุง ป้องกันไป ของเดสสายโจมตี หมดเลย ได้ไหม เอิ่มโจมตี อืมอืมอืมไม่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  คนทิ้งแช่ เดี๋ยวนะ มาเพิ่มกันดีกว่า สายเดส ป้องกัน ฮิวบล็อก พวกนี้ เราต้องสายอัตราคิติกรโจมตีจุดอ่อน ความเสียหายคี ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับ ที่เราใช้เลย เพราะงั้นขายให้หมด เลือกทั้งหมด ขายที่เลือก ตกลง ร้อยกระเป๋าว่างขึ้นเยอะเลย ลงคาถา เอ็ดมาไม่ผ่านเลย <laughs> ไหวยังวะ อีกนิดเดียวเอง ทำอะไรต่อดีครับ ไม่มีอะไรทำแล้ว ลงไลฟ์ คุณอยู่คนเดียวโอเคบ๊ายบาย